อ่ะ สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน เอาแรกนี่ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel เอาพี่น้องเบิดมือเบิดเว้น บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปพี่น้องมื้อนี้แจ๊กยากแจ๊กง่ายอีหยังอยู่บ้านผู้เดียวขายของ ลบไปลบมาอยู่ ขายของอยู่ผู้เดียว เมียก็บ่อยู่ลูกก็บ่อยู่พากันไป ซื้อของในเมืองไปซ่อมรถพร้อม บาดนี้ไก่น้อยไปต้ม ไปต้มน้ำร้อนพี่น้องสิเว้าสู่ฟัง <laughs> บาดต้มแล้วเรามาขายของค้าขายของ น้ำร้อนก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เบิ่งเสียกายเบิ่ง จ๊ะเอ๋มึงเด้อ <laughs> เพียงเด้อ หม้อที่เขาก็ซื้อมาพี่น้อง <laughs> ไปต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนถิ่มไว้มันคาขายของขายไปขายมาลืมฮอดหม้อหม้อน้ำร้อน มึง จักยากจักง่าย คลิปก็บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายฮอดคลิป มื้อนี้ฮะ ก็สิพยายามถ่ายอยู่ดอกมื้อนี้ <laughs> ลอง โอ้ย อะ คลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มันเป็นตาอยากหัว <laughs>